มึงเสียเด็กน้อย ใครที่มันไม่ให้เกียรติกู กูก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เกียรติใครทั้งนั้น
เน่ ฉันขอเตือนแกไว้เลยนะ ว่าอย่ามาลองดีกับพวกฉัน
หน้าด้าน
หุบปากไปเลยนะ ข้าวของก็เก็บให้แล้ว ออกไปสิวะ
โอ้โหคุณแม่คะ บ้านหลังนี้เนี่ยใหญ่โตมากเลยนะคะ
แน่นอนค่ะคุณลูก <laughs> ไปไปลูกไปไปนั่งพักที่โซฟากันก่อนนะลูกนะ ค่ะ โอ๊ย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  เดี๋ยวลูกจะนอนห้องไหนก็เลือกกันได้ตามสบายเลยนะลูกนะ
ผมขอ ห้องนอนใหญ่นะครับแม่ เพราะว่าผมกับอีฟเนี่ย มีกันสองคน พี่พาไปแล้วก็ ห้องนอนเล็กแล้วกัน
ก็ได้ นอนห้องไหนอ่ะก็เหมือนกันนั่นแหละ
น้าเชอ กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ทำไมน้าเชอถึงไม่ไปงานเผาศพคุณพ่อคะ แล้วนี่ น้าเชอพาใครมาบ้านคะ
ก็วันนี้ฉันไม่ว่าง ฉันต้องไปรับลูกๆมาอยู่ที่นี่ไง แน่ ฉันจะแนะนำลูกฉันนะ คนนี้ลูกสาวคนโตชื่อพาเมรา <laughs> ส่วนคนนี้ลูกชายคนเล็กของฉันชื่อตา ส่วนคนโน้น ชื่อหนูอีฟเป็นลูกสะใภ้ของฉันเอง
ลูก ไหนน้าเชอบอกว่าน้าเชอไม่มีลูกติดไงคะ แล้วทำไมน้าเชอถึงพาลูกมา ในวันที่พ่อของออนเผาด้วยคะ
แล้วทำไมฉันจะพาลูกๆของฉันมาในวันนี้ไม่ได้ ฮะ <laughs> แกคงไม่รู้สินะ ว่าฉันกับลูกๆของฉันเนี่ย รอวันนี้มันนานเท่าไหร่แล้ว
ใช่ นี่เวลาฉันกับน้องชายของฉันเนี่ยอยากจะเจอแม่ก็ต้องหลบๆซ่อนๆทรมานมากเลยอะนะ
จริง เจอกันทุกครั้ง ก็จะถามแต่ เมื่อไหร่พ่อแกจะตาย ฉันเนี่ย จะได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้สักที
อย่ามาพูดถึงพ่อของฉันแบบนั้นนะ นะเชอ ไหนนะเชอบอกว่ารักพ่อของออนมากไง แล้วแบบนี้นะเชอหมายความว่าไง ตอนที่พ่อของออนตายนะเชอยังเสียใจอยู่เลยไม่ใช่หรอ นะเชอยังร้องไห้อยู่เลยไม่ใช่หรอ
นี่ยายออน นี่แกโง่หรือแกแกล้งโง่กันแน่เนี่ยฮะ ที่ฉันร้องห่มร้องไห้ที่งานศพของพ่อแกนะ มันก็แค่ละครฉากหนึ่งเท่านั้นเลยยะ
จะว่าไป ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเด็กดี คงถูกเลี้ยงมาแบบลูกคนหนูสินะ ถึงไม่เข้าใจการแสดงอ่ะ
จะรู้จักหรือไม่รู้จักเนี่ยก็คงไม่ทันแล้วแหละ แต่ถ้าอยากจะเรียนก็คงไม่มีใครสอนแล้วล่ะค่ะคุณแม่ โอ้ย
อ๋อนี่ ส่วนเสื้อผ้าของแกเนี่ย ฉันกับแม่เก็บไว้ให้แกที่รถแล้วนะ ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว แกสบายใจได้เลยนะ
พวกแกมีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับข้าวของของฉัน นั่นมันของใช้ส่วนตัวของฉัน แล้วบ้านหลังนี้มันก็เป็นบ้านของฉันด้วย
อ้าวแล้วทำไมฉันจะแตะของของแกไม่ได้ ในเมื่อตอนเนี้ยพ่อของแกก็ได้ตายไปแล้ว ตอนเนี้ยแกก็เหมือนกับคนนอก ยังไงแกก็ต้องย้ายของออกไป เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมีแค่3ห้องนอน พอนอนกับคนในครอบครัวของฉันเท่านั้น ไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับคนอย่างแก
ไม่ ออนจะไม่ไปไหนทั้งนั้น บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของออน น้าเชยอย่าเอาสิทธิ์ในการเป็นเมียพ่อมาใช้อะไรไร้สาระแบบนี้ได้ไหม
ไร้สาระเหรอ ไร้สาระตรงไหน นี่ แม่ของฉันเนี่ย เป็นเมียของพ่อแกแล้วตอนนี้พ่อแกก็ตายไปแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ยก็ต้องตกเป็นของแม่ฉันสิ เอ๊ะ หรือว่าแกจะรอให้พ่อแกฟื้นขึ้นมาก่อนอะ
โอ้ย ก็คนมันก็ตายไปแล้วว่า คนที่ยังอยู่ และคนที่มีอายุมากที่สุด ก็ต้องเป็นคนจัดการเรื่องสมบัติสิ
ใช่ ส่วนแก ก็ออกไปอยู่ข้างนอก ไปเช่าห้องอยู่ แล้วก็ เรียนหนังสือให้จบก่อนดีกว่าไหม ไอเด็กน้อยเอ้ย
<laughs>
มึงสิเด็กน้อย ใครที่มันไม่ให้เกียรติกู กูก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เกียรติใครทั้งนั้น
นี่ยายอ่อน แกไม่มีสิทธิ์มาขึ้นกูขึ้นมึงกับลูกของฉันนะ เพราะว่ายังไง ฉันก็เป็นเมียของพ่อแก อันที่จริงแกต้องเรียกฉันว่าแม่ซะด้วยซ้ำ
แม่เหรอ คุณจะเป็นแม่แท้ๆของฉันเนี่ยนะ คนเลวๆอย่างคุณเนี่ยไม่สมควรจะเป็นแม่ใครทั้งนั้นแหละ
ทำไมแม่ของฉันจะเป็นแม่ใครไม่ได้ นี่แกก็เห็นแล้วนี่ว่าแม่ของฉันเนี่ยเลี้ยงฉันแล้วก็น้องชายฉันมาก็ดีไม่เห็นมีปัญหาอะไร
แล้วคนอย่างแก มันเหมาะจะเป็นลูกใครวะอะ
โอ้ พ่อแม่แกก็แยกทางกันไม่ใช่เหรอ แม่ก็ทิ้งแกไป โอ๊ยส่วนพ่อก็ตายจากแกไปอีกคนนึง <laughs> นี่ฉันถามแกจริงๆหน่อย แกจะมีชีวิตอยู่ไปทำไมเหรอจ๊ะ <laughs>
นั่นน่ะสิ อันที่จริงแกน่าจะตายตามพ่อแกไปนะ แต่มาอยู่เป็นส่วนเกินครอบครัวฉันทำไม
ดูภูมิใจจังเลยเนาะ พวกแกอยากรู้ไหม ว่าทำไมครอบครัวฉันถึงแตกกัน ก็เพราะว่าแม่ของแกไง มาแย่งพ่อของฉันไป หน้าด้าน
หุบปากไปเลยนะ ข้าวของก็เก็บให้แล้ว ออกไปสิวะ บ้านหลังนี้ ไม่มีพื้นที่สำหรับเด็กกำพร้าอย่างแกเว้ยไป
ใช่ นี่ ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะ บ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย เขามีไว้ให้กับครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะจ้า
โอ้ แต่ถ้าแกอยากอยู่คนเดียวเนี่ยแกก็ หิ้วกระเป๋าเน่าๆของแกแล้วก็ไปเลยจ้ะ
ดูมั่นใจจังเลยนะว่าจะได้บ้านหลังนี้ไปอ่ะ น้าเชอลืมไปแล้วเหรอคะ ว่าพ่อกับแม่ของออนเนี่ยยังไม่ได้เซ็นใบหย่ากันเลยนะ
จะเซ็นหรือไม่เซ็นเนี่ยอย่างในบ้านหลังเนี่ยก็ต้องเป็นของฉัน แกก็ต้องย้ายออกไปอยู่แล้ว
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ถ้าพวกแกไม่ย้ายออกไป ฉันจะให้แม่ฉันประกาศขายบ้านหลังนี้ เพราะยังไงบ้านหลังนี้เนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของฉันกับแม่อยู่แล้ว
แกก็ลองดูสิ ไม่ว่าจะเป็นแม่แกหรือแก ฉันก็ไม่ปล่อยเอาไว้แน่
เน่ ฉันขอเตือนแกไว้เลยนะ ว่าอย่ามาลองดีกับพวกฉัน
แม่ครับ ผมว่า เราไม่ต้องไปขู่มันหรอกครับ ถ้ามันอยากลองดี ก็ปล่อยมัน
ใช่ค่ะ มันจะได้รู้ไงคะว่ามันลองดีกับพวกเราเนี่ยจุดจบมันจะเป็นยังไง
ก็ดีเหมือนกันนะ ท้าทายแบบเนี้ยฉันชอบ นะเชอฉันขอฝากไว้คำหนึ่งสิ เวรกรรมอ่ะไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าหรอก นั่งรอในบ้านหลังนี้ได้เลย
เวรกงเวรกรรมอะไรกันยะ เนี่ยแกคิดว่าฉันกลัวเหรอ ไม่งั้นแกก็ไปเรียกพ่อแกมาสิ เพราะว่าฉันรู้อยู่แล้วว่าพ่อแกไม่กล้าทำอะไรฉันอยู่ดี แกก็รู้นี่ว่าพ่อแกกลัวฉันจะตาย
น้าเชอพูดถึงคนตายได้มั่นใจเหมือนกันนะคะ แต่ก็ช่างเถอะ ฉันจะให้เวลาพวกแก3 วัน ถ้าพวกแกยังไม่ย้ายออกไป อย่าหาว่าฉันไม่เตือน
ว้ายกลัวจังเลยอ่ะ ก็มาดิค่ะ
อย่าไปสนใจมันเลย นั่งดีกว่าลูกนั่ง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  นี่ แม่ ได้เงินจากงานศพพ่อมันมาไม่น้อยเลยนะแล้วก็เงินในตู้เซฟอีก ทีเนี้ยเราจะสบายกันแล้วลูก
จริงเหรอครับแม่ งั้นผมก็ไม่ต้องทำงานแล้วสิครับ แม่ครับงั้นผมขอซื้อรถใหม่คันหนึ่งนะ
ได้สิลูกพวกลูกอ่ะไปลาออกจากงานให้หมดเลยนะ แล้วเราก็มานั่งนั่งกินกินนอนนอนอยู่ที่บ้านกันดีกว่า
ค่ะแม่
ค่ะแม่
สบายแล้วลูกรวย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 
โอ้โห โคตรเท่เลยว่ะ คันนี้ก็เท่ว่ะ เงินเยอะขนาดเนี้ยเลือกไม่ถูกเลยว่ะ เฮ้ย โอ้ยเอาคันไหนดีวะเนี่ย คันไหนดีวะ โอ้ยโคตรเท่เลย
จ้า น้องหลง อย่างอนพี่เลยนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเย็นนี้พี่ซื้อ iPhone 15 ให้น้องโอเคไหม อ่ะ พี่ให้เพิ่มอีก100,000นะ อย่างอนพี่เลยนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเย็นนี้เจอกันนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอ้ย
มุกเส้นนี้ สวยจริงๆ
แม่ดูอันนี้สิคะสวยมาก เหมาะกับคุณแม่มากเลยนะคะคุณแม่ลองดูสิ นี่ นี่ว้ายนึกว่านางฟ้านางสวรรค์ค่ะสวยมาก
แน่นอน ดูทองเส้นนี้สิลูก
นี่หนูขอจับหน่อยจับหน่อยโอ้ยหนักมากเลยค่ะแม่
วาสนาเนาะ
จะดูกำไรนี่สิคะ
โอ้ยกำไรเพชร
นี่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 ถ้าหนูมาใส่น่าจะสวยไหมนะ
โอ้ ราศีคุณนายจับมากเลยลูก
เข้ากับชุดนี้พอดีเลยนะคะ
อ้าว ไหนเจ้าของบ้านบอกว่าไม่มีใครอยู่ไง แล้วนี่กลิ่นอะไรเนี่ย ทำไมเหม็นฟุ้งไปเต็มบ้านอย่างนี้
นี่แกเป็นใครเนี่ย เข้ามาในบ้านนี้ได้ไง
ผมต่างหากต้องถามว่าคุณเป็นใคร เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ยังไง เจ้าของบ้านบอกว่าไม่มีใครอยู่ แล้วก็บ้านว่างด้วย นี่คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย
ฉันต่างหากที่ต้องถามแกมากกว่าว่าแกเป็นใครกันแน่
เอะอะเสียงดังอะไรกันพาเมล่า
คุณแม่คะ คุณแม่ก็ดูสิคะใครก็ไม่รู้อ่ะ
แน่ คุณเป็นใครเข้ามาในบ้านฉันทำไม
ผมต่างหากที่ต้องถามพวกคุณน่ะพวกคุณเป็นใครกันแน่ เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ยังไง ผมเพิ่งซื้อบ้านหลังเนี้ย เมื่อวานเองนะ อีกอย่างเนี่ยเจ้าของบ้านก็บอกว่าบ้านหลังเนี้ยว่างด้วย
ซื้อบ้านหลังนี้ นี่มันอะไรกันอะ
ได้ ฮัลโหลครับคุณออน นี่ คุณออนให้บ้านเลขที่ผมผิดหรือเปล่าครับ เพราะว่าผมเข้ามาในบ้านแล้ว ยังเห็นมีคนอยู่นะครับ
ไม่ผิดหรอกค่ะ คุณอู๊ดเข้าไปไล่ได้เลยนะคะ น่าจะเป็นคนร้ายแถวนั้นชอบแอบเข้าไปอยู่ ยังไงก็ฝากคุณอู๊ดไล่ออกไปเลยนะคะ หรือไม่ก็แจ้งรปภ.ก็ได้ค่ะ
อ๋อได้ครับขอบคุณนะครับ นี่ เอกสารและก็โฉนดที่ดินผมมีครบทุกอย่าง พวกคุณออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ละ
นี่มันอะไรกันอะ
ฮัลโหลยายออน นี่แกทำบ้าอะไรของแกฮะ แกทำแบบนี้แล้วฉันกับลูกจะไปอยู่ที่ไหน
ออนก็บอกนะเชอแล้วยังไงคะ ว่าเวรกรรมเนี่ยไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าหรอก ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ
ฮัลโหลยายออนยายออนยายออน
แม่ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมให้เวลาพวกคุณเก็บข้าวของ30 นาที ถ้าพวกคุณไม่ออกไปแล้วก็ ผมขอแจ้งความนะครับ
แจ้งความ
แจ้งความอะไรแม่ แล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ยเข้ามาได้ไง
หุบปากของแกไปเลยนะ เนี่ย เจ้าของบ้านคนใหม่
ก็ยายออนนะสิมันขายบ้านหลังนี้ไปแล้ว แล้วเขาก็ให้เวลาเรา30 นาทีเก็บข้าวของทำไมอย่างนั้นพวกเราได้ไปนอนในคุกแน่
เอ้า แม่แล้วไหนแม่บอกว่ามันไม่กล้าไงแล้วนี่มัน
แกพอได้แล้ว พวกแกรีบไปเก็บข้าวของเลยนะ ทำไมอย่างนั้นพวกแกได้ไปนอนในคุกกันแน่
แม่แม่
แม่จะไปอยู่ที่ไหนอะ
ยายอ่อนนะยายอ่อน
โอ้ยหนักจังอะ
แม่ แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้
โอ้ย
เงินก็ไม่มี
เป็นเพราะแม่คนเดียวเลยให้พวกหนูไปลาออกเนี่ยตกงานกันหมดเลยทีนี้ทำไงล่ะ
นี่พวกแกจะมาโทษฉันคนเดียวไม่ได้นะใครบอกว่าแกอยากไปลาออกกันเองล่ะ
เอา
งั้นพวกแกก็ไปอยู่ของพวกแกไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
เอ้าแม่ได้ยังไงล่ะถ้าแม่ทิ้งพวกหนูจะทำ
ไป
เร็ว
ไปแล้ว
โอ้ยมันจะไม่
แม่กรรมกร
เร็วๆสิพี่ตั้น
แม่เดี๋ยวก่อน